เนี่ยเห็นไหมดูคิ้วเขาสักไปกี่ครั้งแล้วคิ้วเขาสวยไหมเนี่ยคนเขา
สาม
ที่เขาไม่ไม่แบบไม่ทาครีมหน้าขาว จะอยู่ได้นาน
อืม
แล้วก็ปัดบ่อยๆไหมปัดไหมใช้ใช้ใช้ฝุ่นปัดเหมือนพี่ฝนนะแล้วใครใครกันคิ้วให้
กันเอง
เก่งนะเธอเก่งกว่าช่างอีกเห็นไหมเธอไม่เมื่อวานเนี่ยพี่เขาไม่ยอมกันลกไปหมดเลยเธอดูตัวอย่าง เขาไม่ใช่ช่าง แต่เขาการแดงได้แต่แต่นี่เขาทาตาแดงแล้วเขาเริ่มแบบเริ่มมีแววตาสีแดงแล้วแต่ยังไอ้ที่แวบๆมาใส่ได้ยังอะแวบๆน่ะ
ใส่แล้วแต่ไม่ได้ใส่เยอะ
ใช่ไหม เออนั่นแหละเริ่มแล้วเขาเริ่มสวยแล้วเห็นไหม
ใช่
เห็นตั้งแต่ตอนแรกไหม
เอ๊ะ
ไม่มีคิ้วนะมาไม่มีคิ้วใช่ป่ะเออเนี่ยทานน้ำเยอะๆแล้วก็หายานะคะบำรุงเลือดนะคะเดี๋ยวเรื่องยาเดี๋ยวพี่ฝนจะเขียนให้
ใช่
ทานแล้วก็คือแบบมันเลือดจะไม่เหนืดในเธอเนี่ยอันนี้จะมีปัญหาเรื่องนะคะอาการที่เป็นก็จะมีเหน็บชาบ้างตามแขนตามขาเวลานอน มีไหม
อืมมันอันนี้ไม่แน่